สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากัน ตอนนี้ก็จะไปถ่ายทำที่นาใต้ค่ะพี่น้อง จะไปดูวัวค่ะ จะไปดูน้องวัว
อาเซียนเขียนเร็ว อาเซียนเขียนให้ตะลิด
จะไปดูน้องวัวนะคะ มีรถไหม ไม่มีว่างเลยค่ะ ว้าย ไปไม่ได้ลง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 
อาเซียนลง ลงเขียนเขียนเขียน
ลงรถมารถมา รถมาค่ะรถมาไปไม่ได้หรอกลงแพทลงลงลงค่ะลงค่ะ ไปไม่ได้ค่ะพี่น้อง
หนักรถ
แพทลงก่อน แพทลงก่อนค่ะ
ทำไมไม่เป็น
ไปไม่ได้ค่ะพี่น้องรถติด
ไอ้บ้าตะลิดขึ้นไปเป็นครับ
ให้คนเล็กไปคนเดียวก่อน ไปเลยค่ะ รถหนักค่ะพี่น้องรถหนักรถหนัก โอ้ยรถหนักไปบ่ไหวเลยค่ะ หนักขนหนักขน ไปแล้วค่ะ กองคาราวานค่ะ ไป
ลงมาแล้ว
ไปเลยค่ะ
โอ้
คุณฤทธิ์ค่ะไปแล้วค่ะ
เออ
ไปเลยค่ะ
แม่ไว้
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปนาล่าง ไปเบิ้งหัวเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้เบิ้งโดนแล้วหัวนะ ไปดูวัวก่อน ไปตามถนนเลยค่ะ ไปตามถนนเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เรากำลังจะไปดูวัวที่นาใต้ นาล่างเด้อค่ะเด้อ ไปเลยค่ะ เย็นเย็นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บรรยากาศข้างทาง บรรยากาศทิวทัศน์ข้างทางเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็
ทำไมมันก็ ใช้เวลาสี่ร้อยห้าสิบปีเลยนะ
เป็นธรรมชาติค่ะพี่น้อง เพราะว่า
อากาศดี
เอ่ออากาศดีเราไม่ได้มาชมธรรมชาตินานแล้ว
ต้นต้นต้นดอกมันเริ่มมันออกหมดแล้ว
เหรอ
หลังบ้าน
เออ เพราะว่ามันอากาศดีเนาะ
ภูเขาอ่ะ
นี่ค่ะ บ้านโน้นก็จะเป็นภูเขา นี่ค่ะ สวยสดงดงามเลยค่ะ ธรรมชาติข้างทางค่ะพี่น้อง ที่ไปเบิ้งงัวค่ะ จากบ่รู้ว่างัวเขาคอกหรือหยังบ่เนี่ย ไปเบิ้งงัวก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธุ์ตุลากัน พูดเลยได้เลยนะคะพี่น้อง ดูค่ะสองข้างทาง เป็นถนน บรรยากาศ สวยงามมากเลยค่ะอ้าวถึงแล้วค่ะ แล้วแล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าไปนาล่าง ไปดูน้องบัวค่ะ แทนทะเลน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 ไป ไปตามเส้นทางถนนลูกรังค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ถนนลูกรัง โอ้โห บรรยากาศ กลิ่นตลบอบอวนเลยค่ะ โอ้บรรยากาศงามแท้ๆเลยค่ะพี่น้อง งามงาม สวยสดงดงาม มีรถคันหนึ่งกำลังสวนทางมา โอ้ พอดีเลย
พอบอกว่า
พอดีเลยค่ะ งัว งัวไปไหนเหรอ งัวอยู่ไหนอะ วัวน่ะ โอ้ นู่นน่ะ นู่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ไปดูน้องวัว
อาจารย์ ลงลงอาจารย์
ไม่ได้เห็นน้องวัวนานแล้ว โอ้ ไปเลย ไปเล
มาอาที่นี่ก็มีแฟนคลับ
ย สวยสดงดงามมากเลยค่ะ จอด โอ้โห
ไปลงลุก
สุดจะบรรยายเลยค่ะ ธรรมชาติ นา อันนี้นาใต้เด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยปล่อยปล่อยบ้าน่ะปล่อยเบ้าปล่อยไฟเบ้าระวังนะ
นาใกล้บ้าน นาใกล้บ้าน เขาปล่อยไฟมาด้วยนะ นี่ค่ะ นาใกล้บ้าน เราก็จะมี ผัก มีไอ้ใบ โหระพาค่ะ แล้วก็มีบักเขีย บักพริก บัก นี่ค่ะ ปลูกไว้อยู่ไว้กินเนาะ อยู่นาใดก็ต้องปลูกผัก อันนี้ก็อยู่ใกล้บ้านก็ แล่นออกมาเอาแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ มะเขือกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง
มาเลยแม่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ไปค่ะ เราจะไปดูวัวกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ นี่ค่ะ ปลูกผักอันนี้ก็บ่ได้ใส่ อ่า ปุ๋ยอย่างไรแล้วค่ะ ใส่ขี้งัวนี่แหละค่ะ พี่น้องเบิ้งนะ ขี้งัวงามงามค่ะเนี่ย
ตัดหัวพังนะ
ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ผักโหระพายิ่งงามเนี่ย ครูแพทย์ไม่เก็บเลยลูก โอ้ เก็บใบโหระพาไปใส่ซุปบักเขีย คุ้มพันเก็บบักเขียแล้ว เก็บเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อเด้ค่ะ แต่ว่าอยู่สระแก้วคุ้มพันก็ได้ซื้อ
เราไปใส่ผแนงเนาะ
ใช่ สี่หายอดก็
หายากด้วยนี่
ห้าบาทสิบบาทแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้หอมหอมค่ะพี่น้องเบิ้งเนี่ย
หาซื้อยากตลาด
ใช่ พืชผักสวนครัว เราสามารถที่จะปลูกไว้กินเองได้ เราก็ลดรายจ่าย เพิ่มพูน ถ้าเราลดรายจ่ายก็เหมือนกับว่าเป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้กับครอบครัวเราค่ะ นี่ค่ะ
เอาไปทำ
สวยงามมากเลยค่ะ
โอ้ยซุปหน่อไม้ต้มยาย
ได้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 เอา
วันเนี้ย
หอมมากเลยเนาะ
เออซุปหน่อไม้ส้มเมนู
เออ หอมมากเลยค่ะพี่น้อง หอมหอม เอาแพทเอา
พอแล้วพอแล้วมันจะ
ครูแพทเอา เอาเก็บไว้กินวันหลังเนาะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ แพทชูให้ดูหน่อยค่ะ แพทมาชูให้ดูหน่อย โอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ